ช่วยด้วยช่วยด้วยอาร์ตอาร์ต
อ๋อมันมาแล้ว
ช่วยด้วยอาร์ตช่วยอาร์ตช่วย
มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันแล้ว
ขึ้นไปไง
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
ขึ้นไปไงอ่ะ
ปึ้ง
เขาโดนฆ่าตายแล้ววะ
ไปด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
เขาโดนฆ่าตายแล้วอ่ะ
ดีมาก
ทำไมมันมาช่วยวะ
ไม่มีทาง
โอ้ย
จากธรรมดานะครับ
โอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มากับช่องMANOIนะครับวันนี้ก็จะมา cast เกมที่ชื่อว่า Tom and Jerry อามาเริ่มกันเลยเนาะพร้อมพร้อมพร้อมโอ้โหคนฟังแตกไปแล้วว้ายโอ้โหใครมันก๊อปปี้กู
ฮัลโหลครับพี่ จะใครอีกอ่ะ
ดักเน็ตเนาะโอ้ยโอเคดีมากเว้นพลเมืองดี
เออรู้งานนี่หว่า
เอ้ยแล้วนี่มันเป็นแมวส้มโง่เนี่ยเฮ้ยเขาอยากได้นักสืบอ่ะเคยเห็นไหมหนูนักสืบกูต้องได้กดสักที
มึงอะคนสักที
กดยังไงอ๋อกดอย่างนี้
นี่มุกเหลืออะไรวะ
อีนักสืบกูโง่ อีนักสืบ กด
กดหรือไม่กด
มาแล้วครับผม
ตลกสุดๆไม่
มาแล้วครับผม เฮ้ยนานจังเลยต้องตัดออกใช่ไหม โอ้ยกูจะหลับ อะไรนะเอายังไม่มาอีกโอ้ย มาโหลดถึง100ไปคุณไบร์ทชื่ออะไรครับ
เหี้ยเหมือนพวก killer เกาหลีเหนือเลย
ชื่ออะไรครับ
มวยไค
เราชื่ออะไรครับอะไรนะ
ค่าแฟชั่นเราเยอะอะ
ใคร
ค่าแฟชั่นกูเยอะ
ก็เก่งอ่ะ
กูก็แค่ใส่ skin คนเดียวในเกมเก่งตรงไหนวะ
เอาแล้วอีแรมนี่มัน AFK ไอ้ควาย
โง่
โง่อ่ะดูดิมัน AFK ขยะ
อะไรเหี้ย
ขยะนี่เล่นเริ่มเล่นแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้าวเก่งที่สุดในรอบนี้มันหน่วย
แค่โดดเด่นไม่ได้เก่ง
อ้าวกล้าเถียงเหรอเดี๋ยวโชว์ให้ดู
เอาครับแล้วคุยอะไรครับ
ไอสัตว์ขาดความช่วยเหลือ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ไป
มาแล้วมาแล้ว
ได้เวลาจีหอย
<laughs> ได้เวลาจีหอย
พี่กับ พี่เสดิร์ด
The cat is on site.
The cat is on site
เจอเค้กว่ะ
บินไปแล้วเนาะ
เค้กแข่งป่วย
เอามาใกล้ๆไมค์หน่อยก็ได้
ไม่เจอชีส
พูดแบบให้มันดังๆอ่ะ
โอเค
ยังไม่เจอชีสเลยอยู่ไหนวะ
จะโดนพ่อด่าไหมเฮ้ยอีสัตว์อีสัตว์อีแมว
แมวหน้าโง่กันทำฉันดูแย่
แมวอย่ามายุ่งกับกู
ไอ้ทุ่นระเบิดเวลา
อย่านะ อย่านะ
แย่นะแย่ไหม
อย่านะ อย่านะเม อย่ามาเมอาสีดุปุบปับ
มีใครเจอชีสแล้วบ้างยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
กูเจอหนึ่งกูเจอหนึ่ง
โอ้ my god
สวัสดีครับ สมาธิ ชอบหี วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยอยากจะดูแต่หี
จะกลับแล้วครับ
จะกลับแล้วครับ
รอแม่มารับ อยู่
Move out and grab the cheese.
โอ้ my god
ใช่ กูต้องไปตรงไหนดี
เขาว่าเสียงมันต้องดังแน่ <laughs> เชื่อไหม
เชื่อ
โดนด่าแน่เลยโดนนินทาไปแล้วเรียบร้อยไม่น่าตะโกนขนาดนั้นน่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ทำไมไม่
กูมีซ่อมกูมีซ่อม
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ทุกคนทุกคนซ่อมอยู่ห้องใต้หลังแล้วกูเจอไม่ได้แดกกูหรอกแมวหน้าโง่
เจอชีส
อุ้ยแมวมาแล้วแมวมาแล้ว
อื
แมวมาแล้ว
มกับดักเหลี่ยม
แมวมาแมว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 
แมวมันเหลี่ยมใส่แมวมันเหลี่ยมใส่เราอะ
โอ้ยเขาตกบันไดอ่ะ
เนี่ยแค่นี้ก็ร้องแล้วเหรอ
โอ้ยเขาตกบันได
ขนาดนั้นเลย
A teammate has been
โดน
ขนาดนั้นเลย
caught.
เฮ้ย teammate โดนฆ่า
ไป
ไปช่วยก่อน
แค่นี้ก็ตายแล้วเหรอฮะฮะง่ายขนาดนี้ตายเหรอ
มันจับไปไหนอะไปช่วย
มันอยู่ที่ห้องอาหารอยู่ที่ห้องอาหาร
Help me please
เอ้ยมันขึ้นมาหากูกูมีชีสก่อน
เขาเจอซ่อมแล้วอยู่เป็นปิโน
มันมาหาเขาไม่ใช่แก
A teammate has been tied to a rocket.
มันมีงูอยู่ในกางเกงใน
เป็น
ไปช่วย teammate ก่อนไปหาชีสเร็ว
หาชีสอยู่กำลังผลักชีสอยู่ขอสักคนนึง ห่วยอ่ะห่วย
ดาบดาบเลเปีย ดาบ
ด้วยพลังแห่งความเป็นเสด็จฮะ
เร็ว
A teammate has been rescued from a rocket.
มัน AFK อ่ะมัน AFK อ่ะ
โคตรโง่เลย มึงก็หัดไอ้เหี้ยชีสเนี่ยมึงจะชัดหาพ่อมึงหันไปชิ้นเล็กๆดิ
A teammate has been caught. A teammate has pushed a wedge of cheese through.
หมด คำจะพูดกับเจอรี่
โอ้ยช่างเพื่อนมันเถอะเพื่อนมัน AFK อ่ะ
ไอ้เดี๋ยวกูเจี๊ยกเองเดี๋ยวกูเจี๊ยกเอง
เพื่อนมัน AFK
A
มาหน่อยมาหน่อย
อ่ะ
teammate has been tied to a rocket.
มึงมาเอาชีสนะเดี๋ยวกูเจี๊ยกมันให้
เขาไปเอาชีสข้างล่าง
เอ้ยมันจะจู้กับเขาเนี่ย
เออเดี๋ยวกูเจี๊ยกเองกูเจี๊ยกเองจุกเองกูจุกเอง
เล่นลิ้น
เขาว่าแมวต้องเล่นยากแน่ๆ
เออโดน
A teammate has been caught.
ล่วง
Teammate had become
ปล่อยเราไป ดันชีสไป
Teammate had become เนาะ
A teammate has
ทำไมไม่มี
ไปแล้ว
been tied to a rocket.
กระโดดไปแล้วกระโดดจำจี้มะเขือปอแปะ
ล่อไว้ล่อไว้ล่อไว้ใครโดนจับวะ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไปช่วยเร็ว
เชี่ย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 
ไปช่วย
A teammate has pushed a
ไปแล้ว
ไปช่วยไหว ไหม
wedge of cheese through.
ไม่ได้แดกกูหรอกแมวหน้าโง่
เขาพยายามกระโดดอยู่มันบังคับยากอะ
A teammate has been rescued from a rocket.
หลุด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 ใช่ปะ
หลุด
กูเจี๊ยกเองกูเจี๊ยกเองโอ้ย
หลุดเองอ่ะ
A teammate has been caught.
เหี้ยอะไร เดี๋ยว
หยิบชีสแล้วไป
ช่วยทุกคนช่วยช่วยช่วยทีช่วย
เรามีภารกิจต้องไปตามหา
ช่วยด้วย
เขากำลังขึ้น
A
ช่วยมาหน่อย
ไป
teammate has been tied to a rocket.
ช่วยช่วย
ขอกินข้าวสักแป๊บหนึ่ง
ตายกูตาย อ๋อใครเล่นเอ้ยอัดช่วยหน่อยอัดช่วยอัดช่วยเร็วอัด
ได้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 
อัดเร็วอัดช่วยอัดอัดอัดช่วยรัดอัดอัดช่วยช่วยอัดช่วยช่วยอัดช่วยช่วยอัดอัดอัดช่วยหน่อยอัด
เขากำลังใส่ชีสอยู่ เขากำลังอัดชีสอยู่
อัดช่วยด้วยอัดช่วยด้วยอัดอัดช่วยด้วยอัดช่วยอัดช่วยช่วยอัดช่วยด้วยอัดช่วย
เอ้ยเดี๋ยวเขาไปช่วย เร็วๆอีกแค่20วิ
ขึ้นไปไงอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยอัดอัดอัดช่วยด้วยอัดช่วยด้วยอัดช่วยอัดช่วยช่วยช่วย
อ๋อมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว
ขึ้นไปไงอ่ะ
มันแล้ว
ขึ้นไปไง
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ขึ้นไปไงอ่ะ
มึง
เขาโดนฆ่าตายแล้ววะ
ไปด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
เขาโดนฆ่าตายแล้วอ่ะ
มีป่ะ
ทำไมมันมาช่วยวะ
ไม่มีทาง
ไหน
ถังน้ำถังน้ำถังน้ำ
ไหนวะ นี่เหรอ
ขึ้นไปข้างบนเออ
ตาย ตาย
ขึ้นไปข้างบนแล้วก็กระโดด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 เอ้ย
ไป
เร็วอีก13 วิเร็ว อันเร็ว อย่าวืดนะ วืดพอตายนะ
ช่วยเร็ว
A teammate has been rescued from a rocket.
ช่วยเร็ว ไป
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
มาช่วยเขาหน่อย
เอออัดไปช่วยมันเลยอัดไปช่วยมันเดี๋ยวเราแบกชีสเองเราเลือดน้อย
ไปมาช่วยเราหน่อย
ให้อัดกำลังไปอัดกำลังไป
เร็วเร็วมันจะมาเฝ้าเรา ช่วยด้วย ช่วย
อัดกำลังไป
ปิดประตูดิ
เฮ้ย
ปิดประตู
เนี่ย โอ้โทษโทษโทษแล้ว ที่ไหนแล้วกูจะยัดชีสตรงไหนเนี่ย
ไปวิ่งมาหาเราเร็ว
วิ่งหาไม่ได้กูแบกชีสอยู่
อาร์ตวิ่งมาเร็ว
เอ อ
อย่าให้มันฆ่า
มันเล่นลิ้น
แกวางชีสก่อนมาช่วยกูก่อน
โอเคได้เดี๋ยวกูเจี๊ยกไป
เฮ้ยมันวาร์ปได้
มาช่วยเขาหน่อย ไบ
จะตายนะเนี่ย
เดี๋ยวอาร์ตจะตายแล้วไบมาช่วยหน่อย
กำลังไปกำลังไปแป๊บนึง
เดี๋ยว
วางชีสเร็ว
โอเค
มาหน่อยกูมาแล้ว
มาช่วยเขาหน่อย
นี่ไงไม่รอด
เออ
A teammate has been caught.
มันอยู่ไหนมันอยู่ห้องอาหารใช่ปะ เดี๋ยวค่อยเจี๊ยกมันไป
มาช่วยเขาหน่อย
อัดอยู่ไหนอัดอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ข้างล่างเนี่ยโดน
โดนจับใช่ปะ
มาช่วยเขาหน่อย
จับอยู่
เออ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยเอ้ยเขาดิ้นเขาดิ้นจะหลุดจะหลุดมันไม่หลุด
หลุดเลย อ๋อเขาดิ้นเองจะหลุดแล้วเนี่ย
เยี่ยม
ไปมาช่วยเขาหน่อย
เฮ้ยหลุดแล้ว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 
ช่วยทำไม หาอาหารดิปั๊มเลือด
โอเคโอเค
หลุดแล้วหลุดแล้วเออล่วงอีก
A teammate has been caught.
แล้วเอ อ
คือแบบกูดิ้นเองจนแบบรอดชีวิตอะ
<laughs>
ไว้กูล่วงเองอะ
เยี่ยม
ต้องแบบดิ้นรนเองจน
A teammate has been
รอด
ความสามารถของเพื่อนๆไง
tied to a rocket.
ไม่มีความแบบมีคนมาช่วย
พลังมิตรภาพ MANOI MANOI ไปตรงบันไดอ่ะเราโยนชีสทิ้งไว้อ่ะ
แบบหนึ่งโอ้ยเฮีย
จะไหวไหมล่ะเนี่ย
A teammate has pushed a
เดี๋ยว
อัดเดี๋ยวเราไปช่วยเอง อัดเลือดเราเต็ม
wedge of cheese through.
อ๋อตรงนี้มันขึ้นได้นี่ ปีนไป
รออัดเจอกูเจอเลยจ้าชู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 
กำลังขึ้นไป
เฮ้ยเจี๊ยกดิเจี๊ยกดิมาหน่อยล่อมันไว้ล่อมันไว้ อีเนี่ยอีเนี่ย
เดี๋ยวเขาเราไปช่วย
แมวหน้าโง่
เขาไปเก็บชีสก่อนไบร์ทไหวปะ
เฮ้ยไบร์ทมันไล่หลังแกมา
รู้แล้วละ
เขาไปเดินเกมก่อนนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
A teammate has been rescued from a rocket.
เราแทงให้เราแทงให้มันหนีไปหนีไปเราแทงเองเราแทงเอง
ล่วงแล้ว
เราแทงเอง
A teammate has been caught.
ไบร์ทล่วงแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ไหวไหมเนี่ย
ต่อไปก็กูไง เดี๋ยวเราล่อไว้เดี๋ยวล่อไว้เดี๋ยวเรา
A teammate has been tied to a
ล่อเดี๋ยวเราล่อ
เขาขอ
rocket.
อัดชีสก่อนนะ
อื้อล่วง แตก
A teammate has been
ฮะไบร์ทแตกเห รอ
แตกแตกแตก
caught.
ดี
เอาเดี๋ยวเขาไปช่วยก่อน
ช่วยอัดก่อนช่วยอัดก่อนเราจะหลุดนะอาจจะหลุดนะ
แป๊บนึงกำลังเดินขึ้นไป
อาจจะหลุดอาจจะหลุดมันหลงทางมันหลงทางมันโง่
อี โอ้
อัดอยู่ข้างบนเลยเหรอ
อีกนิดนึง
ใช
อีก 80%
่
ช่วย
80% แล้วมันตายเลย
อัดดิ้นไปก่อนนะ
เฮ้ยรอดรอดลุดลุดลุด
อยู่ไหนเนี่ย
นี่เจอรี่เจอรี่แบบธรรมดา
เราอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
มาช่วยเราแล้วฮิวเราด้วยมาหน่อย
ไปละไปละไปละไป
A teammate has been rescued from a rocket.
ไม่มีที่ฮิวอ่ะแกฮิวเอง
อุ้ย
กินไอ้นี่กัน
อุ้ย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 
ถือลูกกอล์ฟติดมือแป๊บนึง
อุ้ยช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย ช่วยด้วยกูจะตายกูจะตาย
วิ่งมาแล้วเอาลูกกอล์ฟ
กูจะตาย
เอาของฝากนักกอล์ฟมาด้วยเนี่ย
เดี๋ยว
เอ้ยจุก
ของฝากนักกอล์ฟมา
จุก
เดี๋ยวเขา
แล้ว
จุกสนันจุกสนัน
ไปช่วย โอ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปก็มีของฝากนักกอล์ฟมาฝาก
เดี๋ยวเขาไปทุบมันให้มันอยู่ไหนแล้ว
เดี๋ยวเขาจะวิ่งกลับไป living room น่ะ
ไปเอาชีสก่อนไบฮิวก่อน
เอ้ย
เออรู้แล้วแล้วมันนึงมันนึง
พี
โอ่้ย
ดาบเลเปียฟัน
ไม่โดนไม่โดน
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ โอ้โหรับแขกมีสองอันเลยเหรอ
ตาย
เดี๋ยวพามันออกไปข้างนอกเดี๋ยวเราล่อมันเอง
เขาดันชีสอยู่เนาะ
เฮ้ยเขาเอาดาบเลเปียฟันอยู่
แกอูบอกว่าที่บ้านมีกล้องคอมแพค
ใช่ใช่ใช่
ใช้ได้
ช่วยกันดันเร็ว
อืมใช่ได้บอก
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เราล่อเองเราล่อเองเราล่อเอง
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
เราล่อเองเราล่อเอง
ขอฮิวก่อน
ช่วยด้วย
เออดาบเลเปียดาบเลเปีย
ช่วยด้วย เขาโดนแล้วเขาโดนแล้ว
ดาบเลเปียกูชาร์จแล้ว
มาดิ
จ้าดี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 
มาดิ ไอแมวหน้าโง่
ดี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 ไม่เขาโดนมัดแล้ว
ขอดันชีสแป๊บนึง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราล่อแมวให้เดี๋ยวล่อแมวให้ มาแมวหน้าโง่
มาช่วยเขาหน่อยมาช่วยเขาหน่อยเขาอยู่ข้างบน
อือมาเหอะมาเหอะไม่เคยกลัว
เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบน
มาเหอะครับมาเหอะครับ
มาช่วยเขาหน่อยเขาอยู่ข้างบน
อัดช่วยอัดช่วยอัดช่วย
โอเคโอเคโอเคตรงเดิม
มาช่วยเขาหน่อย
กับไอตอนที่ไบร์ทอยู่ใช่ป่ะ
มาช่วยเขาหน่อย
ใช่ใช่ใช่ไม่ข้างบนข้างบน
เดี๋ยววิ่งกลับไปอยู่
กระโดดขึ้นไปดี
แมวหน้าโง่
อาร์ตเร็วๆ
แป๊บนึงเราหาทางไม่เจอ
ทางก็ไต่มาจากข้างล่างอ่ะ ขึ้นมาเร็วๆได้ไหม
เดี๋ยวคนป่าไม่เข้าใจ
คนป่าไม่เข้าใจ
เออเราเจี๊ยบเราจุกสนั่นเลยอาร์ตไปช่วยเร็ว
ไปอยู่
โอ้ยเนี่ยขึ้นมาสิเออ
โอ้ย มา มาเหอะมาเหอะมาเหอะ
ไปไปมามา
แมวเราล่อมันไปข้างนอกเรา
ไม่อยู่แล้ว มันมาแล้วมันจะมาจับเราแล้ว เขาไปก่อนแล้ว
ดาบเลเปียดาบเลเปียดาบเลเปีย
เขาอ๋อเขาหนีไปก่อนแล้ว
เร็ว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 
เอามันออกไปจากห้องให้ได้
เออ
ล่อมันไว้เขาจะไปฮิวก่อน
เอ้ยเอ้ยเขาล่อมันอยู่เนี่ยเขาวิ่งมันไล่วิ่งไล่อ่ะไปเอาไอ้นั่นคืนมาดิวิ่งไปรีบไปดันชีสเร็วอะไรก็ได้อ่ะ เขาล่วง
A
โอ้ยเจ็บ
แล้ว
teammate has been caught.
วิ่งกลับไปทางแกแล้วรีบดันชีสเร็วมันหาที่แขวนอยู่
เดี๋ยวเขาไปดันชีสเขาไปหยิบชีสก่อน
โอ้ไม่
A teammate has been tied to a rocket.
ไม่นะเตะเสร็จไฟ
เขาทุบมันป้าไม่มันหลบ
ตาที่
เขาจุกอยู่เขาจุกอยู่เอ้ยเจ็บเจ็บ
ที่ดันชีสอยู่ไหน
เจ็บมากเจ็บมากชีสอยู่ข้างบน เขาหนีก่อนนะ
เอ้ยมันตามเรามันตามเรา มันตามเรามันตามเรามันตามเรา
ไม่ไหวอย่าฝืนไปช่วยเขาหนีไปเลย
เดี๋ยวเขาไปช่วยอาร์ตเอง
ไม่เป็นไรเรามาถึงแล้วมาถึงแล้ว
ไม่ไม่
เร็วๆ เจ้าล่อไว้ล่อไว้
A teammate has been rescued from a rocket.
เออ ดันชีส
จ้าดา
ปั๊มเลือดก่อน
เออโดนแล้วดาว
เร็วเร็วเก็บชีสเก็บชีส
โดนแล้วดาว
เก็บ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 ล่อมันไว้ล่อมันไว้อัดเลือดเยอะกว่าเราล่อมันไว้
เออดันชีสก่อนเดี๋ยวเขามันกำลังจับเขาอยู่
อัดเลือดเยอะกว่าเราดันไว้ล่อไว้ล่อไว้
มันกำลังจับเขาอยู่
เขากำลังรีบกลับไปอยู่เนี่ย
กำลังรีบไปกำลังรีบไป
อ้าว
แมวชนะว่ะ ช้าเกินไอ้เหี้ยแล้วไอ้นั่น
เออ
FK เว้ย
เอออีควายน่ะ
お前はもう死んでいる。